PwC นะคะเผยผลสำรวจ CEO อาเซียนมีความเชื่อมั่นต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกมากขึ้น พร้อมระบุนะคะว่าไทยติดอันดับ 4 ของตลาดน่าลงทุนนอกกลุ่ม BRIC ค่ะ บริษัท PwC ประเทศไทยนะคะเปิดเผยผลสำรวจความเห็น Global CEO Survey ครั้งที่ 18 จาก CEO ทั่วโลก 1,322 คนใน 77 ประเทศ เป็น CEO จากกลุ่มอาเซียน 76 คนใน 7 ประเทศพบว่า49%ของ CEO อาเซียน เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น สูงกว่าผลสำรวจปีก่อนที่เชื่อมั่นเพียง45% CEO เหล่านี้มองนะคะว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคของตัวเองและในประเทศหลักจะฟื้นตัว การไหลเข้าอย่างต่อเนื่องของเงินทุนต่างชาติจากการเปิด AEC และกำลังซื้อของชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้น ยังเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาค นอกจากนี้ผลสำรวจยังระบุด้วยว่าไทยขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ของตลาดน่าลงทุนนอกกลุ่ม BRIC จากเดิมนั้นอยู่อันดับ 6 เพราะว่าไทยได้เปรียบด้านยุทธศาสตร์ศูนย์กลางภูมิภาค แต่ว่าสถานการณ์การเมืองยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อไทย หากคสช.ทำตามโรดแมพที่วางไว้ได้ ก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนมากขึ้น
เรื่องความวุ่นวายทางการเมืองนั้นก็ติดอยู่ใน ปัจจัยต้นๆที่เป็นความกังวลของ CEO ในภูมิภาคนี้ก็คงเลี่ยงไม่ได้ครับก็คงเป็นปัจจัยแน่นอนเพียงแต่ว่าเราก็เชื่อว่าวันนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นก็มีความหวังว่า โรดแมพที่ทางคสช.พยายามจะเดินไปสู่นั้นคงจะทำให้ประเทศไทยนั้น ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้แล้วก็ทำให้ไทยนั้นก้าวขึ้นมาโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียนได้ต่อไปในอนาคตครับ
ทั้งนี้ธุรกิจไทยจำเป็นต้องปรับตัวนะคะ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้กับธุรกิจทั้งในระบบปฏิบัติงานสินค้าและบริการ และก็มองว่านโยบายส่งเสริมการลงทุนของ BOI ตลอดจนการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของไทยในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน
มาติดตามประเด็นภัยแล้ง